สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอแนะนำสมุดฝึกเขียนชื่อจาก Littal Lady ให้เด็กๆฝึกเขียนชื่อตัวเอง มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษชื่อจริงและชื่อเล่นนะ และเขายังมีภาพระบายสี การฝึกลากเส้นมีหลายหน้ามากๆเลยค่ะ หนูชอบมากๆเลย เขาแถมสติกเกอร์ตกแต่งให้ด้วยนะคะ และมี QR code ไฟล์ฝึกเขียนชื่อมาให้ด้วยค่ะ เขียนหมดเล่มแล้วก็สามารถปริ้นออกมาเขียนใหม่ คุ้มค่ามากๆเลย สมุดของเขาก็ออกแบบน่ารัก ของหนูเป็นการ์ตูนลูกแมว น่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้เขียนชื่อเสร็จแล้ว ขอตัวไประบายสีก่อนนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากได้สมุดเขียนชื่อ ที่มีรูปตัวเองแบบแป้งพาย สั่งซื้อได้ที่ร้าน Littal Lady เลยนะคะ แนะนำมากๆเลยค่ะ